ครับทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เมืองไทยเมืองนอก หรือ เอฟ ซี สปป.ลาว วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อาชีพเดิมๆ ตกปูทะเล มาลุ้นด้วยกันครับ วันนี้จะได้หรือเปล่า ลมเริ่มมาอีกแล้ว ทั้งลมทั้งแดด สามตัวครับ สามตัว เรื่อยๆพี่น้อง เป็นอาชีพ เดี๋ยวหลบลมก่อน ตามกันครับ อันนี้ก็จะเป็นปูไข่ครับ ปูไข่ ช่วงนี้ปูกำลังแพง แม่ค้าสั่งปูมาเยอะ แต่จะหาให้เขาได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปูก็เริ่มน้อยแล้วครับ ทั้งตกทั้งเปิด แดดจ้าเหลือเกินเนี่ย ไข่อ่อน ติดตามยาวๆพี่น้อง เรื่อยๆ พายเรือโต้ลม วันนี้เป็นลมตะวันออก มาได้ไงไม่รู้นี่ ที่จริงหน้านี้ไม่มีแล้วนะลมตะวันออก อ่า อันนี้พลาด หมดแล้วนะมั้ง ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางเมืองนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมืองไหนก็แล้วแต่ที่มาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวด้วยนะครับ มาติดตามรับชมวิถีชาวเล คนบ่อกุ้งบ่อปูครับ ทำงานไม่มีวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุด ขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดสงกรานต์ก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อเราอยากหยุดเท่านั้น ถ้าเราอยากหยุดเราค่อยหยุด เพราะตลาดแม่ค้าเขาไม่หยุด เราก็หยุดไม่ได้ เขาสั่งมาเราก็ต้องหาให้เขานี่ก็สามตัวครับ เรือนี่ก็หมุนเลย หมุนไปไหนอะ ครับ ครับตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆจับดีๆครับต้องหนีบมือหนีบมืองานเข้าเลยเพราะปูแดงนะครับเวลามันหนีบมันนิ้วเราแตกได้เลยนะหอยแครงยังกินได้เลยเนี่ยมันสามารถกินหอยแครงได้ครับแล้วนิ้วเราจะไปเหลืออะไรลมเรือหมุนเลยอ้าวเข้าป่ามาแล้วแดดเริ่มออกครับใส่แว่นไม่ใส่ไม่ได้แสบตาแสงแดดกระทบกับพื้นน้ำเค็มสะท้อนขึ้นมาแสบหูแสบตาแสบไปหมด สามตัวเหมือนเดิม ครับ ฟ้ามืดเฉยเลย ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ไม่ได้มาก วันละหน่อย สี่ตัว นี่ครับ ขอบคุณครับ